สวัสดีครับ ต้นมะริดหนึ่งปีนะครับอยู่ในถุงดำ มันไม่โตนะครับ เดี๋ยวจะลองย้าย ลงตะกร้านะครับ ตะกร้าซื้อมา ใบละยี่สิบบาท เนี่ย ตะกร้าดำ นะตะกร้าขยะนะมันจะมีรูพรุนอยู่ด้านข้าง อาจจะเป็นรูพรุนอยู่ด้านข้างเงี้ย อากาศมันจะถ่ายเทนะครับ แล้วก็ใส่สแลนรองนะครับถึงเวลาเรา อาจจะปลูกลงดินจะได้ยกออกได้นะ ดินก็ใช้ดินปลูกทั่วไปครับดินข้างบ้านนี่แหละ เดี๋ยวไปถูกไปดูวิธีการ เตรียมดินนะครับ วิธีการเตรียมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอาผ้าสแลน รองไปก่อน แล้วหากะลามะพร้าวที่เรากินนะครับที่มันแห้งแล้วหรือไม่แห้งก็ได้ นะครับเอารองลงไปครับเพื่อให้มันมีช่องว่างระบายอากาศหน่อย นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นตัว ช่องว่างนะครับให้ อากาศมันถ่ายเทได้นะครับดินก็ใช้ดินทั่วไปครับอันนี้ดินตรงคลอง ข้างบ้านนะ ก็ขุดใส่ ตะกร้านี่นะครับ เตรียมเมล็ด ย้ายจากถุงดำนะครับ ลงใน ตะกร้า ต้นหนึ่งปีมันไม่โต ดูครับ ดูรากเขาสิครับ ดูมันขดนี่แหละ เอาลงถุงดำไอ้ตะกร้าสีดำนะครับ นี่ ดินรอง พอใส่ในตะกร้า นะ ตะกร้าขยะแบบนี้มันจะมีรูพรุนนะครับ ต้นจะโตเร็วมันมีอากาศระบายถ่ายเท ตอนเรารดน้ำดินน้ำมันก็ไม่ขังดินมันก็ไม่แน่น โอเค เฮ้ยแตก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  โอเค